ผวางูยักษ์ตัวเบ้อเร่อโผล่กลางกรุงห้อยตัวลงมาจากต้นไม้เกือบพันคอขนลุกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนในหลายพื้นที่มีความเปียกชื้นและสิ่งที่ตามมาก็คือสัตว์เลื้อยคลานต่างๆซึ่งต้องระวังกันอย่างล่าสุดมีหญิงสาวรายหนึ่งเผยให้เห็นภาพของงูเหลือมขนาดใหญ่ห้อยตัวลงมาจากต้นไม้บริเวณซอยแถวศาลาว่าการกทมสองดินแดงพร้อมกับระบุข้อความเตือนผู้คนว่าระวังกันด้วยนะใครขี่มอเตอร์ไซค์เข้าออกมีงูเหลือมตัวใหญ่มากๆห้อยตัวลงมา แฮชแท็กขนลุกสุดซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายโดยมีความคิดเห็นหนึ่งระบุว่าตัวขนาดกินหมากินแมวละแวกนั้นได้สบายๆเลยเด็กเล็กๆผู้ใหญ่ต้องระวังนะครับผมว่าตัวมันใหญ่เอาเรื่องนะครับส่วนอีกรายเข้ามาระบุว่าที่เดิมอีกแล้ววันนั้นเกือบพันคอกลัวมาถึงทุกวันนี้นึกแล้วว่ามันต้องมาอีกเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ